ทางนครปฐมเนี่ยดำเนินการสืบสวน ก็ยังขยายผลอยู่ครับไม่ต้องห่วงครับตรงนี้เราติดตามอยู่นะครับก็มีการประสานทางสืบภาคแล้วก็กองบัญชาการปปสเพื่อดำเนินการในการติดตามกลุ่มแก๊งต่อไปครับ
ภายในจังหวัดนครปฐมเนี่ยค่ะมีที่พักพิงยาเสพติดด้วยไหมคะ
ตอนนี้จากการตรวจสอบเบื้องต้นไม่ครับจากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับครับผมอันนี้มาจากปทุมธานีแล้วก็มา จับได้ที่เทสโก้โลตัสศาลายาเพื่อที่เตรียมมาจำหน่ายเราเนี่ยนะครับ
เขามาส่ง เขาเอายาชุดนี้มาส่งให้กับคนนครปฐมหรือว่ามาส่งให้กับเพื่อนเขาที่อยู่จังหวัดอื่น
มาส่งเนี่ยให้เพื่อนมาส่งให้เพื่อนแล้วก็กระจายไปทั่วๆไปครับโดยใช้แหล่งที่มารับมอบกันที่เทสโก้โลตัส
แล้วตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการมาตรการป้องกันยังไงบ้างคะเรื่องยาเสพติดการล่องขาเข้าขาขึ้นขาลง
ลองการในช่วงนี้ช่วงโควิดด้วยนะครับตำรวจทางสืบสวนของนครปฐมเราเองนะครับหรือทางจังหวัดนะฮะก็ลงบูรณาการกันในการ ข่าวเชิงรุกสำคัญที่สุดนะฮะเรื่องการข่าวเชิงรุกเรื่องสายสืบสายลับที่เราหาข่าวอยู่เนี่ยตรงเนี้ยสำคัญที่สุดเรื่องการข่าวนะครับด้านยาเสพติดแล้วก็ดูกลุ่มแก๊งต่างๆนะครับดูทั้งคดีที่เกิดขึ้นในแต่ละพื้นที่ด้วยนะครับ
จะมีลักษณะพิเศษอะไรไหมในหีบห่อของยารุ่นนี้ฮะเลขซ้ำอะไรยังไงหรือเปล่าครับ
ตรวจสอบเบื้องต้นแล้วมีทะเบียนสองกระบอกนะครับมีทะเบียน2กระบอกนอกนั้นไม่มีทะเบียน
ครับผม อืม
ครับตรวจสอบเบื้องต้นแล้วมีทะเบียน2กระบอกอันนี้ไม่มีแน่ท่าน ครับก็คงจะผลิตเอง
แต่ก็จะส่งตรวจ
ครับเดี๋ยวต้องส่งตัวต่อไปแล้วก็โทรศัพท์ที่ใช้ในการนะครับขยายผลของเราต่อไปนะครับโทรศัพท์ทั้งหมด
ทาง สปส นี่น่ากลัว
ตามแล้วพี่ครับ อ๋อ อาจจะบอกว่าไม่อยากให้ทำกับใคร หลังจากนั้นเก่งเลย
เออ
เนี่ยมีโอนเยอะมากเลยนี่แหละที่บอกทำไมไม่ตรวจสอบคนโอนวะไอ้เหี้ย
เออ ไอ้สิ่งที่โอนไปนี่ต้องพร้อมทำใจส่วนหนึ่ง
นี่เช็คของเรานี่ผมเซลสุดๆอันนี้ใช่ปะเนี่ย อันนี้หมดแล้วใช่ไหม
สำคัญเนี่ย พวกเราใส่ถุงมือกันก็ด้วยดีนะพวกเรา ครับ ต้องระวังโควิด